สาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันเทวสมภพแห่งเจ้าพ่อเห้งเจีย ผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้า ผู้พิทักษ์ธรรมะ ผู้ปราบอธรรมทั้งหมื่นภพ อาตมาขอประทานพรอันเป็นสิริมงคลแด่สาธุชนทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจมั่นคง ชีวิตรุ่งเรืองดังดวงสุริยัน โชคลาภหลั่งไหลไม่รู้สิ้น ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขดุจร่มโพธิ์แห่งธรรม และจงจำไว้เถิด ผู้ที่ดำรงอยู่ในธรรมะและความเมตตา ย่อมเป็นใหญ่เหนือทุกอุปสรรค ฟ้าดินย่อมคุ้มครองผู้สัตย์ซื่อและเพียรพยายาม ในวาระมหามงคลแห่งวันเทวสมภพนี้ ขอพลังแห่งเจ้าพ่อเห้งเจีย จงคุ้มครองสาธุชนทุกท่าน ให้เจริญรุ่งเรือง สุขกาย สงบใจ และมั่งคั่งตลอดไป